สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่อง แรงลัพธ์ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ แรงทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือทิศทาง ตัวอย่างของแรง เช่น แรงผลักคือการออกแรงออกจากตัว แรงดึงคือการออกแรงเข้าหาตัว ตัวอย่างเข็นรถเข็นคือแรงผลัก ส่วนชักกะเย่อคือแรงดึง และมีแรงอีกหลายแรง คือแรงลัพธ์ แรงลัพธ์คือผลรวมของแรงหลายแรงที่กระทำต่อวัตถุ เมื่อมีแรงหลายๆแรงกระทำต่อวัตถุในแนวเดียวกัน สามารถหาแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุโดยพิจารณาจากทิศทางของแรงนั้นๆ ถ้าแรงที่มากระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกัน แรงลัพธ์จะเท่ากับผลบวกของแรงทุกแรงที่กระทำต่อวัตถุ เช่น ถ้ามีแรงสองแรงมากระทำกับวัตถุในทิศทางเดียวกัน คือแรง 5 นิวตัน และแรง 5 นิวตัน แรงลัพธ์จะเท่ากับ 5 นิวตันบวก 5 นิวตัน เท่ากับ 10 นิวตัน ถ้ามีแรงที่มากระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงข้ามกัน แรงลัพธ์จะเท่ากับผลรวมของแรงอีกฝั่ง ลบกับผลรวมของแรงอีกฝั่ง เช่น ถ้าฝั่งซ้ายออกแรง 4 นิวตัน และ 6 นิวตัน ฝั่งขวาออกแรง 12 นิวตัน แสดงว่าฝั่งซ้ายจะออกแรงทั้งหมด 10 นิวตัน แรงลัพธ์ก็จะเท่ากับ 12 ลบ 10 เท่ากับ 2 ไปทางขวา ยกตัวอย่างเช่น การชักกะเย่อ แต่ถ้าออกแรงกระทำต่อวัตถุ และวัตถุยังคงอยู่นิ่ง แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุที่อยู่นิ่งจะมีค่าเป็นศูนย์ เช่น ถ้าฝั่งซ้ายมีแรงสองแรง คือแรง 17 นิวตันกับ 17 นิวตัน ฝั่งขวาเป็นแรง 34 นิวตัน ดังนั้นฝั่งซ้ายจะออกแรงรวมทั้งหมด 34 นิวตัน แรงลัพธ์เท่ากับ 34 ลบ 34 เท่ากับ 0 นิวตัน วัตถุก็จะอยู่นิ่ง การเขียนแผนภาพ ความยาวของลูกศรแทนขนาดของแรง ส่วนหัวลูกศรจะแทนทิศทางของแรงที่มากระทำต่อวัตถุ ขอบคุณที่รับชมนะครับ